เคล็ดลับหมาออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน หมาคาบบอลนั้นก็เล่นได้ทั้งวันเหมือนกันนะ ภาพเล่นคนเดียวก็ได้วะ ก็มันไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ
มาวิ่งเล่นบนลู่ เหนื่อยชิบเป๋ง
ไอ้สองตัวนี้มันไม่เล่นน่ะ มันเล็งสายพาน อ่านเอ้ย วิ่งสายพานมันไม่มันนะมันต้องวิ่งวันละ ถ้ายังไม่พอก็ไปไถต่อล้อรถเข็น
เครื่องนี้ช่วยเพิ่มทักษะความสมดุลของหมาบนเครื่องเล่น
ตัวไม่ใช่แหละ มันน่าจะช่วยยืดเส้นเอ็นแถวสะโพก บางครั้งมนุษย์ก็ใจดีช่วยโยก
แต่ไม่ต้องหรอก ให้เราโยกเองเถอะ
พอเถอะเดี๋ยวชิบะโยกเองอีหนู
มาโยกมันเสริมได้อยู่
ดูมันไม่ดูทาง